อ้วน
อร่อยขอของ
เอาแล้วมันปั๊บก็มาเปลี่ยนด้วย พวกนางมานั่งคนเดียวเต็มเลยว่ะ
ใช่ แล้วทำไมปุ๊บปั๊มไม่ไปนั่งล่ะ
เออ
ปุ๊บปั๊บไม่นั่งมานั่งคนเดียวเต็มเลย
กินให้เคี้ยวให้หมดก่อนแล้วค่อยพูดกับแม่ แม่ไม่ได้หนีไปไหนหรอกพี่ ใครให้กิน
เขาให้ยืนคุมเฉย
ไม่ไปกินของดองด้วยกันไปลูกไป ช้อนก็มีนี่ ข้าวเป็นหมาเลย หัวเราะกันใหญ่เลยอ่ะชอบ
เรียนแบบทีแรกก็คิดว่าจะแค่จะชิมใช่ไหม
กินไม่ขี้แตกอ่ะ
เกลือแบบ
อันนี้แก้วน้ำใครคะลูก
น้ำหนูใช่ไหม
ดีใจเปล่าเพื่อนร้องเพลงให้ฟังด้วย
เฉยไม่เอ่ยไม่พูดอะไร เออถึงยังไง
ไหว้รักหรือเปล่า
ก็ไหลอยู่ดี ร้องไห้ก็เล็บ
ไปสองคนพี่น้องช่วยกันร้องไป เร็วประสานเสียง
ไม่เคยจะพอเมื่อ ถึงตัวของเธอ
อร่อยกินแล้ว
ให้เธอเห็นแค่หัว ไม่
อร่อยกินแล้ว
ยังหวังในใจ
ได้ยินเหรอคะ
เมื่อเธอพอฉันจะรอเธออยู่ตรงนี้ รอให้เต็ม ไปละมือคนนั้นคนนี้ตามสบาย เมื่อเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้ เอาให้เต็มที่รับรองไม่มีฉันไปกวนจากไปยกพวกหน่อยตี เด็กผีอารมณ์
ไปไหนคะปุ๊บปั๊บ
ไปไหนอ่ะแล้วก็ตอนไหน
ไม่ ตาม
ยืนยืนยืน ยืนด้วยต้องยืน
เอาก็ให้ไม่ก็ยืนด้วย
รับเฉยๆนะคะไม่ต้องไหว้นะลูกกล่าวขอบคุณเพื่อน
ฉันไม่ชอบ
ยืนสิคะพี่ปานะ
อืมยืนสิ
เที่ยวใจ
รับเป็นพิธี
บ้างเป็นบางเวลา
อ่ะให้เกียรติบัตร
จะหลับ
รับแล้วก็ขอบคุณ
เอาเร็วๆอวยพรด้วย
ขอบคุณ
อวยพรพี่ก่อน
อวยพรวันเกิดพี่เขาก่อน
เอามา
เอาเร็วๆก็พูดไปสิขอให้พี่ปนัดอะไรก็ว่าไปเถอะ
ไอพรอะอวยพร ขอให้พี่ปานาเป็นเจ้าที่รัก
ลุงบอลร้องขาย
Happy birthday นะ
Happy birthday
ใจจริงใจ
ขอให้พี่ปนัด
ขอให้พี่ปานัทร่ำรวยเป็นนายพลอะไรต่อ
เรียนหนังสือเก่งนะครับ นะ
ไม่ได้พูดอะไรต่อ
เรียนหนังสือเก่ง
เรียนหนังสือเก่ง
เป็นที่พึ่งของป้าป๋องนะครับ
เป็นที่รักของป้าป๋อง
ก็บอกพี่ปนัดมามองแม่ทำไม
มามอง
มาถ่ายรูปให้
เป็นช่างภาพด้วยนักร้องด้วย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
รับเปล่า
ขอให้พี่ปานัทไปเลย
เออ
หนึ่งสองสาม
นั่งจู
นะ ไปแล้ว
ขอบคุณนะตาด้วยลูก
โอ้ยหยิบ เอาตังค์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
นะนะ
มา แช็คมาลูก
ไป ที่ไม่หมดอ่ะ
เอาวางไปเอาไฟแช็กมา
มาขี่ได้ไหมครับ
อ้าว ร้อง birthday ให้ป้านัทหน่อยแล้ว
แล้วอ้าวหนึ่งสองสามร้องเพลง Happy Birthday ปนัดหน่อยหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you
Happy birthday to
Happy birthday to you
you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
Happy Happy birthday Happy birthday to you
you Happy birthday to you
Happy
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งพูดอย่าง
ลมหนึ่งลมขอตามคำขอ
อ้าว
Happy birthday to
To you
you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ปนาอธิษฐาน
อันนั้นอธิษฐานก่อนแล้วก็เป่า
ยาวอีกประมาณ10 นาทีนะคะปนาอธิษฐานอ่ะ
1 ชั่วโมง1 ชั่วโมง1 สถานที่ห้าจะไป เอ๊
เอ๊ นี่ผักบุ้งเอาออกให้เดี๋ยวผักบุ้งใช้ปีหน้า
เดี๋ยวคุณปี ตอนรู้สึก
เดี๋ยวรอมีดรอมีด แม่มาพร้อมมาเนี่ย
แค่ยุคไง
เอาก็กินส้มเอาออก
ยาย มีมั้งครับเนี่ย
รู้ว่าต้นน้ำกินพี่ฉลาดไม่กินไม่กินโม
ต้นน้ำกินรสส้มกับป้าเล็กเนาะ
นี่แก
กินช็อกโกแลต
กิน
แต่ตั้ง
แม่อวยพรหน่อย อย่าดื้อมึงหายบ้าได้ไหม
หายบ้าได้ไหม
10 คนเหรอ
กินกินกิน
กิน 10
เอา
กิน
คน
รสส้มเอารสส้ม
เนี่ยเอาเนี่ยเอา
อ่ะเอาตรงส้มให้ค่ะเอาตรงส้มให้ค่ะแม่
โอ้ยวันเดียวไม่อ้วนหรอก
อิ่ม
เอาตรงส้มให้
อิ่มมันนะไอ้นั่นมันอิ่มไม่อะไรหรอก
เอาตรงส้มให้ต้นน้ำ